อ้าว ได้เวลามารับพี่ไปโรงเรียนแล้ว อ่ะ ขึ้นเลย bye bye คุณยายก่อน bye bye คุณยายก่อน เออ วันนี้จะตั้งใจเรียนเหมือนเดิมนะ เออ เดี๋ยวตาก็ต้องเตรียมตังไว้อย่างน้อยก็50 บาท เพื่อให้เด็กๆได้กินข้าวแล้วก็กินนม เออสวัสดีค่ะ เอาหนูสวัสดียายยังจะไปส่งที่นะ สวัสดีจ้า เออวันนี้ ก็เป็นปกติของ
ทำเอง
ทุกคน
ไม่ให้ยายทำให้
เด็กนักเรียนวันนี้วันพฤหัสแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีกวันหนึ่งก็ได้หยุดอีกแล้วตั้งใจเรียนนะวันนี้นะ นะจ๊ะ โอเคง่วงด้วยโอ้โห ไป
เราก็ไปถ่ายที่โรงเรียน